Welcome to Dexcha Cafe. Today we will learn about Dexcha Cafe, the famous business in the town. You will learn about the important places and their names. สวัสดีค่ะ มามาสำรวจเด็กชาคาเฟ่กัน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเด็กชาคาเฟ่ของพวกเรามีมุมไหนที่น่าสนใจ มีบรรยากาศที่รื่นรมสำหรับการนั่งดื่มกาแฟ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ถ้าเพื่อนอยากมีจุดเช็คอิน มุมถ่ายภาพเป็นเอกลักษณ์ เรามาช่วยกันออกแบบกัน ไปดูกันเลย เพื่อนๆ เรามาดูกันเลยค่ะว่า ไปเช็คอินที่ไหนมาบ้าง แล้วพวกหนูล่ะคะ เคยไปเช็คอินที่ไหนมาบ้างเอ่ย Do you know the famous coffee cafe in town? There are many places to go. เป้าหมายหลักของการทำธุรกิจ แน่นอนว่าอยู่ที่การเข้าถึงลูกค้าให้ได้มากที่สุด ดังนั้นนอกจากกลยุทธ์การจัดหน้าร้านให้โดดเด่น และดึงดูดด้วยสื่อที่สะดุดตา จุดเช็คอิน โดนใจของนักเรียนแบบไหนดีจ๊ะ เพื่อนๆ ต้องการได้รับข้อมูลสารสนเทศและกระบวนการทางสถิติ ใช้เป็นเครื่องมือมาช่วยในการสรุปผล ปัญหาหรืองานต่างๆในชีวิตประจำวัน ทั้งในวงการธุรกิจ ต้องใช้สถิติมาช่วยในการตัดสินใจและวางแผนเป็นคำถามทางสถิติ กรณีนี้ ความคิดเห็นของนักเรียนทุกๆคนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จุดเช็คอินของคาเฟ่ที่น่าสนใจ รวบรวมข้อมูลมาคนละหนึ่งจุด Could you tell me how to get to Dexcha Cafe? เพื่อนๆ เคยเห็นแก้วกาแฟหรือโลโก้ร้านกาแฟแบบต่างๆไหม เพื่อนๆ พิจารณาดูสิคะว่าจะออกแบบแก้วแบบนั้นได้ไหมนะ เพราะฉะนั้นบรรจุภัณฑ์เป็นจุดสนใจ ดึงดูดใจ จึงเป็นสิ่งสำคัญในการเพิ่มมูลค่าของสินค้า What would you like to have?
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิ กา โรบ
I would like to have green tea. เสนอโปรโมชั่นวันนี้ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง Enjoy with Dextra Cafe today only. เพื่อนๆ มาสัมผัสบรรยากาศ Dextra Cafe หอมชา หวานละมุน มันนมสด สมดุล เบเกอรี่อร่อย ณ โรงเรียนประชาสามัคคี นักเรียนช่วยกันคิดสิคะว่าทำอย่างไร Dextra Cafe ของเราจะเป็นที่รู้จัก หรือพัฒนาไปเป็นธุรกิจในอนาคตได้ สิ่งสำคัญในการประกอบการใดๆก็ตาม เราต้องหาเอกลักษณ์ของเรา พร้อมกับมองหาเส้นทางในอนาคตไปพร้อมๆกัน เรามาช่วยกันคิดต่อยอดธุรกิจของเราได้โดย มองให้เห็นโอกาสที่มีอยู่รอบตัว เพราะจะทำให้เรามองเห็นปัญหาและโอกาสที่อาจซุกซ่อนอยู่รอบตัว นักเรียนรู้ไหมคะว่า ผู้ประกอบการส่วนใหญ่มักหยิบปัญหาที่เจอมาแก้ไขและสร้างโอกาสในการทำธุรกิจค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือ คิดแตกต่าง การสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างเดียวไม่พอค่ะ เราต้องคิดแตกต่างจากคนอื่นด้วย และเมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรค ก็ควรหาทางรับมือและแก้ไขปัญหา เพื่อให้ผ่านอุปสรรคนั้นให้ได้ การเผชิญกับปัญหาบ่อยๆ จะช่วยให้นักเรียนฝึกความคิดสร้างสรรค์ และฝึกทักษะการแก้ปัญหาไปในตัวค่ะ อีกประการหนึ่งคือ การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เพราะเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เราเสริมความมั่นใจในระหว่างทางได้ดีทีเดียวค่ะ และสุดท้ายคือ เราต้องฝึกการตัดสินใจเลือกทางที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านกาแฟหรือธุรกิจอื่นๆก็ตาม นักเรียนบางคนอาจจะมีความคิดที่จะสร้างธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง ต้องหมั่นฝึกฝน ตั้งใจ มีวินัย และลงมือทำอย่างจริงจัง ก็จะสามารถเป็นแรงผลักดันให้ไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ เรามาเรียนรู้และเริ่มฝึกฝนกันตั้งแต่วันนี้ ความท้าทายในการทำอะไรที่แตกต่าง ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ เราเริ่มจากจุดเล็กๆในโรงเรียนของเรา เพื่อพาไปสู่สถานการณ์อื่นๆที่ท้าทาย นี่เป็นโอกาสทองของนักเรียน ไม่ลองไม่รู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ